สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป เด่นบน 12 งวดรวดนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว 12 งวด เริ่มเข้างวดแรก 16 ตุลา 2562 ถึงงวดวันที่ 16 พฤษภา 2563 นะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนา 2563 จะเป็นงวดที่ 13 นะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้หลักแสนรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักพันรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกด้วย 1 คงที่ทุกครั้งนะคะ มาบวกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ 16 ตุลานะคะ ใช้งวดวันที่ 1 ตุลาตั้งนะคะ แล้วจะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่ 16 ตุลานะคะ 6 บวก 1 เท่ากับ 7 7 บวก 7 เท่ากับ 14 14 บวก 1 เท่ากับ 15 15 ใช้ตัวท้ายคือเลข 5 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็นเลข 6 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็นเลข 7 นะคะ สูตรเด่นบน 12 งวดรวดนะคะ จะได้เลขเด่น 3 ตัวนะคะ 5 6 7 16 ตุลานะคะ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 5 6 4 6 เข้าหลัก 10 5 เข้าหลักร้อยนะคะ 16 ตุลาเข้า 2 หลักนะคะ มาดู 1 พฤศจิกายนนะคะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 10 บวก 4 เท่ากับ 14 14 บวก 1 เท่ากับ 15 15 ใช้ตัวท้ายคือเลข 5 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 6 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 7 1 พฤศจิกานะคะ 3 ตัวท้ายออก 3 7 5 5 เข้าหลัก หน่วยและ 7 เข้าหลัก 10 นะคะ 1 พฤศจิกาเข้า 2 หลักนะคะ 16 พฤศจิกายนนะคะ 9 บวก 7 เท่ากับ 16 16 บวก 5 เท่ากับ 21 21 บวก 1 เท่ากับ 22 ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น3บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น4 16พฤศจิกายน3ตัวท้ายออก2 2 3 3เข้าหลัก หน่วยนะคะและ2เข้าหลัก10และหลักร้อยนะคะ16พฤศจิกายนเข้า3หลักเลยนะคะ1ธันวาคมนะคะ0บวก7เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ10 10บวก1เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายคือเลข1บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3 1ธันวา3ตัวท้ายออก5 2 2 5 2 2 2เข้าหลัก หน่วยและหลัก10นะคะ1ธันวาเข้านะคะ16ธันวานะคะ4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10 10ใช้ตัวท้ายคือเลข0บวกเพิ่มไป1แต้มเท่ากับเลข1บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเท่ากับเลข2 16ธันวา3ตัวท้ายออก9 2 4นะคะ9 2 4 2เข้าหลัก10นะคะ16ธันวา30ธันวานะคะ5บวก9เท่ากับ14 14บวก4เท่ากับ18 18บวก1เท่ากับ19ใช้ตัวท้ายคือเลข9บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายคือเลข0บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1นะคะ30ธันวา3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก5 4 1 5 4 1 1เข้าหลัก หน่วยนะคะ30ธันวาเข้านะคะ มาดูงวด17มกราคม2563 5บวก0เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น9 17มกรานะคะ3ตัวท้ายออก7 7 4 7 7 4 7เข้าหลัก 10และหลักร้อยนะคะ17มกราเข้านะคะ มาดูงวด1กุมภาพันธ์2563 4บวก1เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10ใช้ตัวท้ายคือเลข0บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข2นะคะ1กุมภานะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก2 2 7 2 2 7 2เข้าหลัก10และหลักร้อยนะคะ1กุมภาเข้านะคะ16กุมภานะคะ5บวก9เท่ากับ14 14บวก7เท่ากับ21 21บวก1เท่ากับ22ใช้ตัวท้ายคือเลข2บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น3บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น4 16กุมภา3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก4 0 3 4เข้าหลัก ร้อยนะคะ3เข้าหลัก หน่วยนะคะ16กุมภาเข้าทั้ง หน่วยและร้อยนะคะเข้า2ตัวนะคะ1มีนานะคะ7บวก1เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11 11บวก1เท่ากับ12ใช้ตัวท้ายคือเลข2บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข3บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข4 1มีนานะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก9 3 8นะคะ9 3 8 3เข้าหลัก10นะคะ1มีนาเข้านะคะ มาดู16มีนานะคะ8บวก5เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21 21บวก1เท่ากับ22ใช้ตัวท้ายคือเลข2บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข3บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข4 16มีนานะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก4 4 6 4 4 6 4เข้าหลัก10และ4เข้าหลัก ร้อยนะคะ16มีนาเข้านะคะ มาดูงวด16พฤษภา 2563 คืองวดที่ผ่านมานะคะ5บวก3เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14 14บวก1เท่ากับ15ใช้ตัวท้ายคือเลข5บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข6บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข7 3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก0 9 5นะคะ0 9 5 5เข้าหลัก หน่วยนะคะ16พฤษภา5เข้าหลัก หน่วย ผ่านมาแล้ว12งวดนะคะ12งวดยังไม่มีหลุดนะคะ แต่สูตรนี้มาได้ทั้งหลัก หน่วย10ร้อยนะคะ สูตรนี้มาได้ทุกหลักเลยนะคะเพื่อนๆมาดูงวดวันที่1มิถุนา2563คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ0บวก1เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น9นะคะ1มิถุนา2563ได้เลขเด่น7 8 9นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่13นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่13ไหม รอดูผลกันนะคะเพื่อนๆ1มิถุนา2563นะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดแต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็นำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ดูผ่านๆดูเพลินๆนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ